สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้จะพาทุกคนมาเฮ็ดส้มผักเด้อจ้ะ สุก็คือส้มผักกะหล่ำนี่ เราจะคั่นบ่หลายเด้อจ้ะ จะเอาประมาณครึ่งซีกก็พอแล้วจ้ะ เพราะว่ากินคนเดียว คิดอยากกินส้มผักนะจ้ะ เอาไว้เฮ็ดไว้ เอาไว้กินกับป่นปลาเนาะ คือสิแซ่บ หมูของเราต้มสุกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ จะเอามาไว้ใส่คั้นส้มผักกะหล่ำจ้า วัตถุดิบก็ที่มีนี่จ้ะ ข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็กระเทียม
มื้อนี้จะพาทุกคนมาคั้นส้มผักกะหล่ำเด้อจ้ะ คั้นใส่หนังหมูแซ่บๆ กะหล่ำเหลืออยู่ครึ่งหัวก็เลยเอามาคั้นส้มผักกะหล่ำเด้อจ้ะ เพราะว่ามันจะเหี่ยวก่อนจ้า พอดีสั่งปลาทูมา มื้อหน้าสิได้เฮ็ดป่นปลาทูกินกับส้มผักแซ่บๆ ว่าบ่จ้ะทุกคน มาจ้ะ บ่เว้าหลายยายห่าง ทำการปาดกะหล่ำให้ได้ประมาณ 1 กะละมังจ้า บ่เอาชิ้นน้อยชิ้นใหญ่เกินไป เอาชิ้นกำลังพอดีประมาณนี้เลยจ้า หลังจากที่ปาดกะหล่ำเรียบร้อยแล้วทำการโรยเกลือเข้าไป บ่ต้องย้านเค็มเด้อจ้ะ ใส่เข้าไปหลายๆ เลยจ้า พอใส่เกลือลงไปเรียบร้อยแล้วก็มาคั้นให้ผักมันยุบให้ผักสลบเด้อจ้า มองแล้วว่าชิ้นใดมันใหญ่เกินไปก็ใช้มีดปาดออกให้เป็นชิ้นน้อยๆ อีกนิดนึงเด้อจ้า คั้นจนว่าผักยุบแตกโตพุ้นเด้อจ้า สักพักหนึ่ง ปกติบ่ได้มาคั้นส้มผงส้มผักอีหยังประมาณนี้จ้ะ มีแต่แม่อยู่บ้านเพิ่นคั้นให้กินเด้อจ้า พอได้มาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง แนวกินอะไรที่บ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดกินเป็นเบิดทุกอย่างเนาะจ้ะ ว่าบ่จ้ะทุกคน อาหารบ้านเฮาบ่ได้กินโดนก็เลยคิดอยากได้ลงมือทำเองเด้อจ้ะมื้อนี้ ถามว่าใช้เวลาคั้นปานใดก็กะเวลาเอาเด้อจ้ะ พอผักมันยุบๆ นี่ก็พอแล้วจ้า จนว่าผักยุบได้ตามที่ต้องการเรียบร้อยก็ทำการไปเปิดน้ำล้างออกเลยจ้า แรกที่ทุกคนเห็นโรยเกลือเข้าไปหลายๆ บ่ต้องย้านเค็มเด้อจ้ะ เพราะว่าสิไปล้างน้ำออกอยู่จ้า เปิดน้ำล้างเทความเค็มของเกลือออกไปประมาณสองสามน้ำเด้อจ้า ในการคั้นส้มผักกะหล่ำบางบ้านอาจจะคั้นบ่คือกันเด้อจ้ะ ขอออกตัวไว้ก่อน อันนี้คุณยายอยู่บ้านเพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้จ้ะ ก็เลยเฮ็ดตามที่เพิ่นพาเฮ็ดมาเด้อจ้า หลังจากที่ล้างน้ำเกลือออกไปสองสามน้ำแล้วก็เตรียมตัวไปคั้นส้มกันเลยจ้า วัตถุดิบในการคั้นส้มผักมื้อนี้ก็มีกะหล่ำมีหนังหมูพุ้นเด้อจ้ะ คิดอยากแฮงๆ บ่ได้กินโดนแล้วจ้า หนังหมูแล้วก็เอามาตัดทิ้งไว้ตั้งแต่ยามมื้อคืนจ้ะ ตอนเช้าขึ้นมาแล้วก็มาเปิดแก๊สต้มหนังหมูอุ่นอีกรอบนึงจ้า หนังหมูนี่บ่ได้ใส่ชิ้นใหญ่เด้อจ้ะ ตัดเรียบร้อยแล้วจะได้ประมาณนี้เลยจ้า หนังหมูมื้อนี้ตัดเป็นชิ้นน้อยๆ เด้อจ้ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งจะไปทำลาบ แล้วส่วนหนึ่งจะมาคั้นส้มผักจ้า แต่ว่าถ้าผู้ใดมักใส่ชิ้นใหญ่ๆ ก็ใส่ตามใจชอบได้เลยจ้ะ บ่เป็นหยัง หนังหมูที่ต้มไว้ก็คือสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ แค่เอามาอุ่น 5 นาทีก็พอแล้วจ้า มาจ้า บัดนี้หนังหมูเรียบร้อย สิตักออกไปพักไว้ก่อนเด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วเห็นวิธีการคั้นส้มผักแตกต่างไปจากบ้านอื่นก็อย่าสงสัยเด้อจ้า คือคั้นส้มผักแบบนั้นแบบนี้ แต่ละบ้านจะคั้นบ่คือกันเด้อจ้า ขอออกตัวไว้ก่อนเด้อค่ะ บางบ้านที่เพิ่นคั้นส้มผักกะหล่ำ บางทีเพิ่นก็ใส่น้ำซาวข้าวลงไปนำเด้อจ้า สูตรของคุณยายอยู่บ้านบ่ได้พาใส่น้ำซาวข้าวเด้อค่ะ ใส่ธรรมดาจ้า มีของเล่นมาให้ทุกคนเบิ่งกันจ้า มักมักเด้อจ้า เครื่องปั่นกระเทียมอันนี้สะดวกสบาย บ่ต้องใช้ไฟเลยจ้ะ ใช้มือดึงเอาจวดจ้าดเสร็จเลยจ้า อยากจะปั่นแบบละเอียดหรือว่าแบบโขลกเขกนิดนึงก็ได้ แล้วแต่เฮาเด้อจ้า ถ้าอยากได้ละเอียดก็ปั่นโดนๆ เด้อจ้า วิธีก็คือใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ปั่นแบบนี้เลยจ้ะ สะดวกสบายรวดเร็วทันใจ บ่ถึง 5 นาทีเลยจ้า เทียมมื้อนี้บ่ได้ต้องการปั่นละเอียดเด้อจ้า เอาแค่ปั่นหยาบๆ ก็พอจ้ะ ให้ชิ้นโขลกเขกใหญ่ๆ ประมาณนี้เลยจ้า เครื่องปั่นกระเทียมที่ทุกคนเห็นอยู่นี่สามารถเอาไปปั่นพงปั่นพริกปั่นหยังก็ได้เด้อจ้า สะดวกสบายรวดเร็วทันใจ บ่ต้องมาตำโปกๆ เป๊กๆ ให้เสียงดังรบกวนข้างห้องเด้อจ้า และในที่สุดเราก็ได้กระเทียมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูวัตถุดิบกันจ้า มื้อนี้มีอิหยังแหน่ในการคั้นส้มผัก มีกะหลงกะหล่ำที่เตรียมไว้เรียบร้อย หนังมงหนังหมู กระทอกกระเทียม มีข้าวสวยที่แช่น้ำอุ่นไว้เรียบร้อยเด้อจ้า บ่ได้มีข้าวเหนียวก็เลยใส่ข้าวสวยแทนเด้อจ้า ผู้ใดบ่ได้สะดวกนึ่งข้าวเหนียวหรือว่าบ่มีข้าวเหนียวก็สามารถใส่ข้าวสวยแทนกันได้เด้อจ้า เพราะว่าทำกินมาหลายครั้งแล้วจ้า ก็เป็นส้มผักอยู่เด้อจ้า ในการใส่เกลือรอบนี้อย่าใส่หลายเด้อจ้า ใส่ลงไป นิดหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันจืดไปเฮาสามารถเพิ่มได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวจะเค็มจ้ะ ถ้าใส่หลายเกินไป หลังจากที่ใส่กงใส่เกลือเรียบร้อย ทำการเทกระทงกระเทียมลงไป แล้วก็เทข้าวลงไป แล้วก็เทหนังหมูลงไปรวมกันเลยจ้า แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนิดหน่อยเด้อจ้ะ แต่ว่าบ้านใดบ่มักใส่ก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ สำหรับผงนัว มาทำการคนทุกอย่างโคเลให้เข้ากันจ้ะ อยู่ประมาณจักประมาณ 5 นาที 10 นาทีนี่แหละจ้า จริงๆ ส้มผักนี่จะแซ่บบ่แซ่บนี่ก็คือว่ารู้เลยจ้ะ เพราะว่าเวลาเฮาเฮ็ดเสร็จเฮาสามารถซิมรสชาติได้เลยจ้า ได้ความนัวตามระดับที่ต้องการ แล้วก็ลองซิมเบิ่งจ้ะว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ เฮาก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วจ้า ถ้าจืดเกินไปสามารถเติมคงเติมเกลือ ผงนงผงนัวลงไปได้อีกจ้า การทำอาหารหรือว่าปรุงอาหารบ่ได้มีสูตรตายตัวเนาะ ผู้ใดมักแบบใดก็ปรุงไปตามใจชอบเลยจ้า คั้นส้มผักนี่คุณยายพาคั้นอยู่บ้านก็คือคั้นมื้อแรกก็สามารถกินได้เลยเด้อจ้ะ รสชาตินัวสามารถเอามากินกับป่นกับแจ่วได้เลย ผู้ใดมักรสชาติส้มๆ แน่ก็ต้องทิ้งไว้ข้างนอกประมาณมื้อสองมื้อเด้อจ้ะ บ่ต้องเก็บไว้ในตู้เย็น จะได้กินไวๆ จ้า อากาศอยู่เกาหลีค่อนข้างหนาวเย็น ส้มผักก็คือสิเป็นยากอยู่จ้ะ ประมาณ 2-3 มื้อพู้นละจ้า คือจั่งอยู่บ้านเฮาเด้ อากาศร้อนๆ 38 39 องศา เฮ็ดไว้มื้อเดียวรับรองว่าส้มแน่นอนจ้า ในที่สุดเฮาก็คั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ มาเตรียมกระปุกไว้ใส่กันเลยจ้า แรกว่าสิคั้นหน่อยๆ ป๊าด คั้นไปคั้นมากะละมังหนึ่งเกือบเต็มกระปุกเด้อจ้ะทุกคน การบรรจุใส่กล่องกระปุกไว้เรียบร้อยจ้า ใส่กระปุกเรียบร้อย ประมาณอีกจัก 2-3 มื้อพู้นละจ้ะ จั่งสิมาเฮ็ดป่นปลาทูกินเด้อจ้ะ กับส้มผัก มีพริกขี้หนูกับพริกชี้ฟ้าเนาะจ้ะ สิได้เอาดองลงไปรวมกัน คือสิแซ่บเนาะจ้ะ ว่าบ่จ้ะทุกคน ส้มผักกะหล่ำมื้อนี้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเช่นเก่าเช่นเดิม 안녕하세요.